ค่ะวันนี้นะคะก็จะมา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินกามาถทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 4 วันนี้เวลา 17 นาฬิกา 56 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินกามาถเสด็จไปยังลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งจัดแสดงภาพศิลปะกว่า
รีวิวของที่ซื้อมาใหม่นะแต่จริงๆก็ต้อง จริงๆซื้อสกุชี่มาด้วยแต่ลืมบนรถตู้ ก็เลยเขาก็เลยเก็บไว้ให้แล้ว แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวของที่ซื้อ ก็จะมี อะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
400 ชิ้น ที่เป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติ ศิลปินรับเชิญ และกลุ่มอิสระศิลปินอิสระพัทยาจำนวน 200 คน ทั้งนี้รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายภาพศิลปะที่นำมาแสดง จะนำขึ้นถวายโดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สมพระองค์มอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ที่ศาลาเทศบาลตำบลพุมเรียงอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระสนิทวงศ์ ณ อยุธยา รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยางชีพพระราชทานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นซัดเข้าหาฝั่งมีความรุนแรง สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนและพื้นที่ทำกินของราษฎร รวมทั้งสารธรณีประเภทต่างๆ ตลอดแนวชายฝั่ง ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ตลอดทั้งวันนี้ที่ศา